สวัสดีวันนี้ GoodTalk มากันรอบดึกหลังจากอาบน้ำเสร็จก็ มา GoodTalk กันต่อไปนะครับ นี่คือรายการสุขเกษม GoodTalk กับเพจที่ชื่อว่า GoodTalk สุขเกษม GoodTalk นั่นเองนะครับ Good Talk ก็แปลว่า ตรงๆก็คือ Good เนี่ยแปลว่าดี Talk ก็คือพูดคุย ก็เรียกว่าเราจะนำเอาเรื่องดีๆมา Good Talk ก็มาพูดกันถึงเรื่องดีๆ เราจะพูดแต่ เรื่องดีๆเท่านั้น <laughs> ไม่พูดเรื่องที่ไม่ดี ก็ เราสอนเกี่ยวเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเราก็ต้องปรับ ให้การสอนของเราเนี่ยอยู่ ในร่องของเรื่องของ การปรับปรุงจิตใจนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาเรื่องของหนังสือ The Secret มาพูดก่อนนะครับ ตอนนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ย ขอโทษดีนะวันที่ 87 You can turn your life into paradise but the only way you can do it is to make the inside of you a paradise. There is no other way. ท่านบอกว่า คุณสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ไปสู่ paradise paradise ก็แปลว่าสวรรค์นั่นแหละ ความสุขแบบของคนที่มีความสุขแบบชาวสวรรค์ความสุขแบบพึงพอใจเนี่ย แต่ มันทางเดียวเท่านั้น คุณสามารถทำ มัน คือว่า ทำ ที่ข้างใน ทำที่ข้างในของคุณ ให้เป็น paradise เป็นสวรรค์ อันนี้น่าจะตรงกับที่เราเคยได้ยินว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ก็ไม่มีใครทำครับก็เราทั้งนั้นแหละครับที่เราจะเป็นผู้กระทำ เพราะนั้นถ้าเราตั้งนึกถึงภาพเอ๊ะภาพไหนมันเป็นสวรรค์เราก็นึกถึงตรงนั้นก็ทำภายในใจ วันก่อนๆได้พูดหรือใครที่เคยได้ติดตามไปทีเล็กทีนิดก็ คงจะทราบกันดีว่า ต้องพูดซ้ำๆย้ำๆกันต่อไป แล้วก็เรียกว่าต้องทำให้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ท่านบอกว่า มันไม่มีทางอื่น ทางเดียวคือทำให้ใจของท่านเป็นสวรรค์ You are the cause. Your life is the effect. ท่านบอกว่าคุณน่ะเป็นต้นเหตุ ชีวิตของคุณก็คือผลของมัน มันชีวิตของเราคือทั้งเหตุและผลในตัวของมันนะครับ วันนี้ก็จบ วันที่ 80 87นะ ก็ฟังกันไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มากนัก นึกว่างๆอยากจะกลับมาฟัง ก็เข้าไปที่สุขเกษม GoodTalk บางทีฟังทาง YouTube บ้างก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเอาสะดวกของท่านละกัน แต่เราก็สอนเรื่อง จิตวิญญาณท่านนะเพื่อให้ท่านยกจิตวิญญาณ ของท่านเนี่ยให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ให้ท่านมีความสุขอะว่างั้นนะ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ขอบคุณนะ ทุกคนน่ารักทุกคนนะครับสวัสดี